อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยหุ้นจีนรอบบ่าย จีนรอบบ่ายจีนบ่ายนะครับ สูตรของมันก็คือจดไว้เลยนะครับ ให้เอา 3 ตัวบนหารให้ 2 ตัวล่างแล้ว 2 ตัวล่าง แล้วเลือกเอาเลขระหว่างจุด เนาะ3ตัวบนหาร 2 ตัวล่าง เลือกระหว่างจุด หุ้นจีนบ่ายคือเอาผลของหุ้นจีนบ่ายของเมื่อวานมาคำนวณนะครับ ไม่เกี่ยวกับจีนรอบเช้าใด ๆ ทั้งนั้น เรามาดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับ 3 ตัวบนหาร 2 ตัวล่าง แล้วเลือกเอาเลขระหว่างจุด ตัวอย่างเรามาคำนวณย้อนหลังนะครับ วันที่ 9 ผ่านมา 9 กุมภาผ่านมา 3 ตัวบนได้แก่ 827 หารให้ 81 มาดูนะครับ 827 หาร 81 เท่ากับ ระหว่างจุดนะครับ 02 10.02 อันนี้คือระหว่างจุดคือ 0 และ 2 1 ไม่เกี่ยว 0 ทั้งหลังไม่เกี่ยว 02 คือตัวเด่น 0 และ 2 มีไหมครับ มีครับ 2 เข้านี่ 3 ตัวบนหาร 2 ตัวล่าง 685 หาร 42 685 หาร 42 เท่ากับ 16.30 6 และ 3 คือตัวเด่นนะครับ มาดูกันเลย 6 และ 3 มีไหม 6 3 6 เข้านี่นะครับ และเข้านี่เด้งเลยครับ นี่คือจีนรอบบ่ายเดินดีสูตรนี้361 หาร 76 361 หาร 76 เท่ากับ 4.75 4 และ 7 คือตัวเด่นนะครับ มี 4 มี 7 มีไหม มีครับ 4 7 เข้านี่ 4 ก็เข้านี่ 494 หาร 67 ทำไปด้วยกันนะครับ 494 หาร 67 494 หาร 67 เท่ากับ 7 และ 3 7.3 7 3 มีไหม 7 3 3 เข้านี่นะครับ 7 ไม่มี 3 เข้านี่ครับ 438 หารให้กับ 56 438 หาร 56 เท่ากับเท่าไหร่ 7.82 เอา 7 และ 8 คือตัวเด่น มีไหม 7 และ 8 7 เข้านี่ครับ 8 เข้านี่ จีนรอบบ่ายนะครับ 740 หาร 98 740 หาร 98 เท่ากับ 7.55 7 และ 5 คือตัวเด่น 7 และ 5 มีไหม 7 เข้านี่นะครับ ขาลูด มาเบิ้ล 577 หาร 63 577 หาร 63 เท่ากับ 9.1 9.15 เลือกเอา 9.1 นะครับ 9 และ 1 คือตัวเด่นมีไหม 1 เข้านี่นะครับ ต่อไปวันที่ 21 กุมภา 413 หาร 36 413 หาร 36 เท่ากับ 11.47 1 และ 4 คือตัวเด่นนะครับ 1 และ 4 คือตัวเด่นนะครับ 1 มีไหม 1 เข้านี่ครับ 4 เข้านี่ครับ 4 860 หาร 47 มาดู 860 หาร 47 เท่ากับ 18.29 8 และ 2 คือตัวเด่น 8 และ 2 มีไหม 8 เข้านี่ 2 เข้านี่ครับ วันนี้งวดต่อไปจีนรอบบ่ายวันที่ 23 กุมภานะครับ มาฟันกันเลย 12 หาร 48 12 หาร 48 เท่ากับ 12 หาร 48 เท่ากับ 0 และ 2 มาดูกันนะครับว่าจะมาหรือไม่มา 0 หรือ 2 กรณีนี้ 3 ตัวบนมันเป็น 2 ตัวล่าง มันมีแต่ 2 ตัว 0 นะครับ เป็น 12 หาร 48 12 หาร 48 ถ้าเป็นแอดจะเลือก 2 และ 5 นะครับ 0 ไม่เอาเพราะว่า 0 มันต่ำเกินไป แอดว่ามันน่าจะมา 0 และ 5 แต่เด่นก็คือ 02 นะครับ แต่แอดจะเลือก 05 ดีกว่าครับ ฟันกันเลย จีนรอบบ่ายวันที่ 23 2 และ 5 นะครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มห้องหวยของแอดมินเก่งนะครับ ทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ มีค่าธรรมเนียม 100 บาทเท่านั้น แอดเก็บครั้งเดียวที่เหลือก็อยู่ด้วยกันน้ำใจชากาแฟเฮงรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย